เป็นไงบ้างวันนี้ EP 7
ครับผม
ครับ ก็ ตื่นเต้นครับ คนเยอะดีครับผมก็
จริง
500 คนเนาะ
อืม
ตื่นเต้นมากๆครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบ EP 7 กันครับ เพราะว่า EP 7 ของพวกเราเนี่ยก็ ไม่เหมือนกับทั้งในเวอร์ชั่นสดวัน 31 แล้วก็เวอร์ชันอาชียีด้วยครับ
อ่า เป็นเวอร์ชันที่พิเศษจริง
ใช่
เรียกได้ว่าพอ6 EP ผ่านไปมันก็ได้รับการตอบรับดีมากเราทั้งสี่คนรู้สึกยังไงบ้าง
ๆครับผม
โอ้ดีใจครับ
อ่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าโอเคแบบ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่ช่วยกันให้กระแสตอบรับมันดีขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันภูมิใจที่แบบทุกทุกทุกคนพยายาม
ครับ
แล้วก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยพอเห็นแบบนี้เนาะมันก็รู้สึกว่าเออเราหายเหนื่อย
อืม อืม
ใช่
อาพีเป็นไงบ้างคะ
ครับกระแสใช่ไหมครับโอ้ยดีใจดีใจมากๆรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทกับพวกเรามากๆเหมือนกันในการที่ทำให้ลาปุยเป็นที่รู้จัก
อ่า
อืม
ไปกว้างขึ้นกว่าเดิมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับ
ตั้งแต่ EP แรกมาปุ๊บเปิดมาก็คือติดเทรนด์เลย ตอนแล้วก็ตลอดเลย พวกเราแบบว่าอยากขอบคุณอะไรแฟนๆบ้าง
โหอย่างแรกเลยก็คือต้องขอบคุณทุกคนน่ะที่แบบ
อืม ใช่ครับ
คอย support ซีรีส์เรามาตั้งแต่ EP แรกเลยไม่ว่าแบบตอนที่แบบตอนเริ่มก็คือแบบ20
อืม
กว่าพอแบบขึ้นมา 1 1 1แล้วแบบทุกคนเก่งกันมากจริงๆแล้วก็แบบอยากขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับพวกเราจนถึงตอนนี้แล้วก็
23 อืม ใช่ครับ
อยากจะให้ทุกคนร่วมเดินทางกับเราไปถึงจนจบซีรีส์เลยนะ
ใช่แล้ว
เรียกได้ว่านี่ก็คือเหมือนเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของพวกคุณสี่คนเลยได้เลยหรือเปล่า
ใช่ครับครับผม ก็ ความสำเร็จไหม ก็น่าจะถือว่าในอีก step หนึ่ง
จุดเริ่มต้น
ถือว่าได้เดิน
จะเป็นจุดเริ่มต้นละกันที่พวกเราในอนาคตเนี่ยจะมีผลงานอะไรต่อๆไป ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับผมก็ พวกเราสี่คนไม่น่าจะจบแค่ตรงนี้ครับผม
6 EP ผ่านไปก็มีคนรักกันแล้ว แล้วก็มีคนจากตีกันก็เริ่มรักกันแล้ว
อ่า
ไหนอาขอจากคู่ที่ตีกันแล้วเริ่มมาแบบว่าจะตีกัน
ก็ต้องเป็นคู่เราเนี่ยสิถ้าตีกันใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยยัง
พวกคุณ
อ๋อเหรอ
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
จะตีกันยังไงอ่ะ
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังยังยัง
ไม่ใช่ครับ
คู่นี้ก่อนเป็นไงตอนนี้ก็เริ่มแบบว่า
ครับผม
ครับ
มีความแบบ
เออ
ปิ๊งปังกันนิดหน่อยแล้ว
มันก็มีจังหวะที่แบบมันมีคนที่แบบบางคนที่อาจจะคิดไปก่อน
อ่า
หรือใครเป็นคนคิดก่อนก็ยังดูไม่ออกจริงๆหรอกใช่ปะ
เขาดูออกกันหมดละ
เอาเหรอไม่มันอาจ
เขาดูออกกัน
คุณนะคิดก่อน
จะมี
เขาดูออกกันหมดละ
อืม เอามันอ่านอ๋อครับโอเค
อะไรมากกว่านั้นก็ได้
คือในเรื่องเราไปชอบเขาก่อนแล้วชีวิตจริงเราชอบเขาก่อนหรือเปล่า
หาในเรื่องใครชอบใครก่อนอาจจะไม่ใช่ผมก่อนก็ได้นะ
โอ้
เออมันอาจจะแบบเขาตั้งใจให้เราคิดอย่างนั้นเฉยๆ
อ่า อีก พีคอีกทีหนึ่ง
อะไรอันนี้
อันนี้พี่ถามว่าในชีวิตจริงเราชอบเขาก่อนหรือเปล่า
อันนี้อะไร
ไม่ในชีวิตจริงทุกคนก็ชอบกันอยู่แล้วแหละว่าเพราะก็รู้สึก
หมายถึงว่าตอนนี้เราชอบกัน
ครับ
ทุกคนชอบกันอยู่แล้วครับใช่เพราะว่า
ก็คือเราชอบทำงานด้วยกัน
ใช่ ทำงานด้วยกันก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ตอนนี้เริ่มไม่ชอบละตอนนี้เริ่มไม่ชอบละ
ทำไมโลกทำไมเรามีอาการโลก
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบผมเหรอ
เออ
อ่า
โอ้หยอกหยอกหยอก
นี่คือเสือแบบว่าตอบไม่ตรงเพราะอะไรใจไม่อยู่กับตัวใจไปอยู่กับเขาแล้วหรือเปล่า
ใจมันแบบตื่นเต้นไงวันนี้คนมันเยอะ
อ๋อคนมาดูว่าเรารักกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาถึงคู่ที่แบบว่ารักกันแล้วหน่อย
ครับ
อ่าครับ
ตอนนี้แบบว่ามีแบบไปขึ้นดงขึ้นดอย
ขึ้นดงขึ้นดอยแล้ว
EP ที่แล้วก็มีความแบบอื้อยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อื้อ
<laughs>
ก็
เออ
EP นี้ก็อื้อเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
ไม่เพราะว่าอยากจะบอกว่าในเรื่องเนี่ยดอยแม่เพลียเนี่ยเป็นดอยที่พิสูจน์ว่า soulmate เขาเนี่ยจะเป็น soulmate กันได้จริงหรือเปล่ามันคือแบบบทพิสูจน์บทหนึ่งก็คือที่พ่อกับแม่ของแสงใต้ได้เคยไปพิสูจน์กันแล้ว
สนุกหรือเปล่า
แล้วก็ตกลงว่า แต่งงานที่นั่นเลย อันนี้พี่พัดกับแสงใต้เนี่ยก็กำลังจะขึ้นดอยไปด้วยกันครับผม EP 7 นี้ก็ ติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ครับติดตามดูครับ
ครับ
คู่นี้อันนี้พี่น้องคุณรักไปเขาก่อนหรอคุณรักเขาก่อนหรือเปล่า
นี่ไงผมว่าแล้ว
น่า ชงเก่งซะด้วย
ว่าต้องยิงมาทางนี้แน่
ครับ
มาขนาดนี้แล้วพี่คืออาทิตย์คือพี่จะตอบเพราะว่าพี่ชอบเติ้ลก่อน
ๆครับ <laughs>
เอาพูดไป
ว่า
ไม่รู้ก็อยากพูดอะไรก็พูดครับ
อ๋อ เออ ไปยังไงดีอะ
เป็นมนุษย์ที่สัมพันธ์ดีพวกเราต่างรักใครชอบกันครับผม
ไปยังไงดีอะ อ่าครับ
หมายถึงว่าตอนนี้เรารักกันคู่นี้ก็รักกันคู่นี้ก็รักกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีต่อกันครับผมเราต้องรักกัน
อืม อ่า
เรารักกันทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
เอายังไงต่อคะ
ครับ พี่อย่ามองหน้าผมอย่างนั้นดิ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่แค่มองเฉยๆพี่
อ่าคำถามคืออะไรนะครับ
เอาตกลงเรารักเขาก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อผมรักทุกคนตรงนี้อยู่แล้ว
จริงพี่เป็นคนน่ารัก
ใช่ใช่อืม
ใช่
เฮ้ย
เอาใจใส่
แต่มันจะรักเหมือนกันได้ยังไงอันนี้เขารักกันคุณไปเป็นคุณก็ไปส่วนเกินคุณก็ต้องอยู่ตรงนี้อะไร
<laughs> อ๋อ <laughs> ทำไมนะทำไมนะ
แป๊บนึงนะ
ทำไมนะ
3 รอบแล้วคำถามอะ
อ๋อ มันเริ่ม <laughs> เดี๋ยวนะ เรียบเรียงก่อนเรียบเรียงก่อน
หนึ่งสองสาม
มันเริ่มจาก
อืม
อ๋อแต่ตอนแรกที่เรารู้จักกันเนี่ยเรายังไม่ได้รักกันเท่านี้จะเล่าให้ฟังก่อน ว่าช่วงแรกเอาพี่นิ่งเลยอ่ะ
มันจะนานนะเล่าอย่างนั้น
มันจะนานนะ
<laughs> ไม่คือต้องบอกว่า
อืม
เหมือน อย่างที่สัมภาษณ์ไป หลายๆหลายๆที่เนาะว่า
หลายที่
ตอนแรกพวกเราเนี่ยยังไม่สนิทกันมากเพราะว่า
ใช่
ต่างคนก็ต่างมีแบบกำแพงให้กันและกันอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้มาแสดงได้มาทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้นในทุกๆวันครับ
ครับ
แสดงว่าตอนนี้กำแพงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีแต่สะพานที่ทอดให้กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผม
พี่ก็เป็นสะพานให้พวกผมด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะทอดมาเหมือนกัน
ครับ อ่ะฮะ
เราทอดไปแล้วเหรอ
ใช่ เราทอดไปแล้วเราเอาเรา
อ๋อ
เอาโรยน้ำมันไปก่อน
อ๋อ
อืม
คุณจะเผา
ให้ผมลื่นใช่ไหม
อ่ะ ใช่
หรืออะไรให้เขาตกหลุมรักเรา
โอเค ฮะ
ฮะ เดี๋ยวไว้ผมไปเลี้ยงโมโม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมมาบอก
เอาเป็นข้ามไป
ผมมาบอก ข้ามไป
สรุปยังไงเติ้ลเราจะตกหลุมรักเขาไหมเขาอุตส่าห์แบบทั้งทอดสะพานทั้งราดน้ำมันให้ลื่นตกหลุมเขาแล้วนะ
ครับ
อ่า
คือ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาราดน้ำมันมาเนี่ยผมไม่รู้จะลื่นไม่ตกที่ใจเขาหรือว่าจะตกน้ำไปก่อนอันนี้ก็ต้อง
หรือว่าคุณจะบอกว่าคุณเป็นไฟก็เลยเผาไปเลย
น่าสนเหมือนกันนะครับอันนี้เนาะพังสะพานไปเลยเนาะในช้อยนี้ดี
เออ ชอยนี้ดีชอยนี้ดี
จุดไฟพังไปเลยอย่างนี้
แปลว่า EP 7นี้เราจะเห็นไฟลุกเหรอ
นั่นสิจะเห็นอะไรกันดี นะ
อุ้ย
อุ้ยเสียงข้างหลังแบบ
ครับก็อาจจะเห็น ไฟลุกในแบบความรักอันโชกโชน
ใน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ครับ ครับผม
เห็นเขาบอกว่าในเรื่องมันจะมีแบบคนปวดปวดเมื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนแบบไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ชีวิตจริงคุณปวดเมื่อยไหมคะพี่
ปวดครับปวดเมื่อยชีวิตจริงปวดเมื่อยใช่
แล้วต้องการคนดูแลปะคะ
ให้ครับให้บางทีผมก็ให้เขานวดให้แต่ว่า
อื
เต้นจะนวดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่พี่พีจะเป็นคนที่นวดดีมาก
จะเน้น
ไม่จริงเจ็บ
อ่า
มันเจ็บแต่ว่ามันหาย
ไม่แต่มันสบายนะ
มันสบายจริง
ไม่
เออ
คุณเพราะว่าคุณเป็นคนอื่นเนี่ยเสือเขา ตรงนั้นเขาเป็นคู่กันเขาก็เลยรู้สึกว่าดี
ไม่ผมงั้นไปแล้วครับ
ครับ
คุณก็ต้องให้ทางนี้ดูแลคุณสี่เสือ
เอ
นี่นวดไม่เป็นเลย
อ
ผมต่อยกันอย่างเดียว
จริงครับเน้นต่อยกัน
สรุปนี่ก็คือชีวิตจริงใช่ไหมตอนนี้แล้ว
ครับฮะ
ชีวิตจริงแล้วใช่ไหมที่รักกันเนี่ย
เอ้าโยงมาทางนี้เฉยเลย
อ่าสุดท้ายให้ spoil คนละหนึ่งประโยค
ครับ อ่า
อื ม
เกี่ยวกับ EP 7 หรือว่า EP
ใช่หรือจะบอกจะชีวิตรักคุณก็ได้เรา
7 ดีกว่าครับมา
ครับผมมาเริ่มจากคอปเตอร์เลยครับ
ครับ
เอ้า ไอ้เติ้ลอุตส่าห์พร้อมแล้วนะ
ไม่ก็มา
ยังก็
อ๋อ
คุณก่อน
ยื่นไมค์มาพอดีเลย
ก็ ไม่รู้อ่ะคิดเอาก่อนเอาคนอื่นก่อนดีวะ
เฮ้ยคุณ
พี่พีมา1 2 3
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ะเออ
ดอยแม่เพลียงเนี่ยหนาวมากครับ
อ่
อ่า
พอหนาวแล้วมันก็ต้อง
า ปากสั่น
จุดไฟ
ปากสั่น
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 อ่ะไหนเติ้ลละคะ
ในดอยแม่เพลียงเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นอีกขั้นครับ
อืม
แน่นอน
พัฒนา step
พัฒนา step ครับ
ครับผมของสลับเสือก็
ครับ
ตั้งแต่ EP 7 ขึ้นไปก็พายุเข้าแน่นอนครับ
ครับ
เลยเหรอ
ขโมยเลย
เลยเลยเหรอ
<laughs>
หนักแล้วนะเรา
ก็ ผมว่าหลังจาก EP 7 ขึ้นไปก็อาจจะต้องเตรียมทิชชู่กันนิดนึง
ครับ เพราะว่า
เลยเหรอ
ใช่
ร้องไห้
ทำแกงหก
เปียกไงฝนเปียกอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง
อ๋อเปียกฝนมา
เออใช่ใช่ครับ
ไปยังไงนะเมื่อกี้
แกงหก
หลัง EP 7 ทำแกงหก
ครับ แกงหก
โอ้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็ได้
อ่ะสุดท้ายให้ไตเติ้ลฝากแฟนๆทีมหน้าจอหน่อยสิ
ครับ ครับ ครับผมก็ขอฝากแฟนๆทีมหน้าจอทุกคนนะครับไม่ว่าจะได้มาดูที่นี่หรือเปล่าหรือไม่ได้มาดูเนี่ยยังไงก็พวกเราก็น่าจัด ในอนาคต
อืม
มีอยู่แล้วยังไงก็ขอฝากมีพิเศษใน EP 12 ก็ขอฝากด้วยนะครับผมถ้ามาไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรครับยังดูสดได้ทางช่องวัน31เวลา
มีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอน
4 ทุ่มครึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นไอชีเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ